จากกรณีที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังเทศบาลเมืองกระบี่ได้ทำการรื้อถอนกล่องสี่เหลี่ยมประติมากรรมยายสามองพระอาทิตย์ตกดินที่เป็นส่วนหนึ่งของงานแสดงศิลปะร่วมสมัยนานาชาติที่กำลังเป็นกระแสความคืบหน้าเมื่อวันที่ 10 มีนาคมผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจประติมากรรมยายสาที่บริเวณแหลมหาดอ่าวนางพบว่ายังมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมประติมากรรมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกแต่จากการสังเกตพบว่าชิ้นงานประติมากรรมที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากโครงสร้างกล่องสี่เหลี่ยมเป็นเหล็กถูกน้ำทะเลกัดกร่อนจนเกิดเป็นสนิมหลายจุดและผุพังไปบางส่วนเกรงว่านักท่องเที่ยวอาจจะได้รับอันตรายนอกจากนี้ตามผนังก็มีรอยขีดเขียนและพ่นสีสเปรย์หลายจุดและยังมีขยะที่ถูกทิ้งขาดการดูแลล่าสุดทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมได้มีหนังสือแจ้งมายังสำนักงานจังหวัดกระบี่ว่าหลังจากที่ได้รับการประสานไปยังศิลปินผู้ที่สร้างผลงานประติมากรรมยายสาแล้วก็ได้มีการตั้งงบประมาณในการซ่อมแซมไว้ทั้งสิ้นเป็นเงิน 480,000 บาทแต่ยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมได้อยู่ระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพิจารณาชะลอการรื้อถอนหลังจากนี้ทางจังหวัดกระบี่จะหารือร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อวางแผนเร่งดำเนินการซ่อมแซมประติมากรรมดังกล่าวต่อไป